ผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดไม่ใช่ผู้หญิงที่มีแฟนรวย มีผู้ชายรวยหรือว่ามีชีวิตหรูหรานะคะ แต่คือผู้หญิงแบบนี้ ข้อหนึ่งนะคะ ผู้หญิงที่รักตัวเองเป็น ผู้หญิงที่รักตัวเองเป็น เธอจะรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ เมื่อเธอรักตัวเองแล้วเนี่ย เธอจะรู้ว่าใครที่เหมาะสมกับเธอ ใครที่รักเธอ ใครที่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของเธอนะคะ เธอจะเติมเต็มหัวใจตัวเองนะคะ เธอจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหุ่น ไม่ว่าจะเป็นหน้า ไม่ว่าจะเป็นผม เธอจะทำตัวเองให้สวยน่ามองดูดี และที่สำคัญนะคะ เรื่อง mindset เรื่องความคิดบวก การพัฒนาตัวเอง เธอจะไม่หยุดอยู่กับที่ เธอจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ผู้หญิงทุกคนถ้ารักตัวเองเป็น คุณจะดึงดูดคนที่รักคุณเข้ามาในชีวิตดังนั้นแล้ว อย่าหยุดสวยนะคะทุกคน ครูนุชเนี่ยไม่เคยหยุดสวยเลย สี่สิบแปด ปีแล้ว แต่ยังได้ลุคที่แบบยังดูน่ามองอยู่นะคะทุกคน คือแต่งหน้าเสมอ ดูแลตัวเองดีเสมอ แฟนก็รักด้วยนะคะ เพราะเรารักตัวเอง เราดูแลตัวเองดี เขาก็รักเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากเริ่มต้นที่แต่งหน้านะคะ ครูนุชขอแนะนำลิปสติก L'Oreal Infallible นะคะ สีที่ครูนุชใช้ก็คือ หกสามห้า แล้วก็ หกศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวครูนุชจะสวอตให้ดูค่ะทุกคน หกศูนย์หนึ่ง คือสีแบบผู้ดีมากนะคะ หกสามห้า สีที่ทาแล้วแบบเข้ากับทุกลุคทุกสีผิวเลย ดังนั้นแล้วอย่าลืมนะคะที่เราจะกลับมารักตัวเองเมื่อรักตัวเองได้แล้วนะคะ ทุกอย่าง perfect ทุกอย่างที่คุณต้องการจะถูกดึงดูดมาในเวลาที่เหมาะสมค่ะ ข้อสองนะคะ เธอสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเธอเองได้ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ เธอไม่รอให้ใครมาปลอบนะคะ เวลาที่เธอเศร้าใจเสียใจ เธอจะปลอบโยนตัวเธอเอง เธอจะ healing ตัวเอง ผู้หญิงแบบนี้แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ และไม่รอให้ใครมาช่วยเหลือ แต่เธอจะช่วยเหลือตัวเธอเอง เพราะเธอรู้ว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถอยู่กับตัวเราได้เท่าตัวเราเองนะคะ และถ้าเกิดว่ามีใครผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอหรือว่าเดินจากไป เธอไม่ง้อไม่แคร์ เพราะเธอสามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเธอเอง เธอไม่ลดคุณค่าของตัวเธอเองเนี่ยเพื่อใครนะคะ เพื่อให้ตัวเธอเนี่ยดูต่ำต้อยด้อยค่า ไม่นะคะ ผู้หญิงที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายอยากได้ ดังนั้นแล้ว สาวๆ ลองเอา สอง ข้อที่ครูนุชพูดมาเนี่ยไปใช้ดูนะคะ รักตัวเอง รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง แล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความสุข ใครสนใจลิปสติกที่แบบสวยมากๆ ลิปแมทที่ครูนุชใช้เป็นประจำเลยนะคะ เดี๋ยวครูนุชแปะพิกัดไว้ให้นะคะ